สถานการณ์ภัยแล้งที่ตำบลชมพู อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก ส่งผลกระทบให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก เนื่องจากการขาดน้ำไว้ใช้สำหรับอุปโภค บริโภค และในส่วนทางด้านเกษตรกรรม ก็ยังขาดแคลนน้ำในการปลูกพืชผลทางเกษตรกรรม และทำนาปลูกข้าว
ในส่วนของปัญหาภัยแล้งของตำบลชมพูนะครับ มันก็จะอยู่สองสองประเด็นด้วยกันประเด็นแรกเนี่ยมันก็คือแหล่งน้ำในเรื่องของการอุปโภคบริโภคน้ำกินน้ำใช้เนี่ยนะส่วนมากก็จะเป็น ปัญหากับทุกหมู่บ้านที่มัน จำเป็นนะครับมันวิกฤตจริงๆเนี่ยก็จะเป็นที่ ชมพู นะครับ ตรงวังแดง เพราะว่าคือ <coughs> วังแดงเนี่ยมันยังไม่มีไฟฟ้า เราก็เลยไม่สามารถที่จะสร้างระบบประปาได้ มันก็เลยทำให้ชาวบ้านขาดแคลนน้ำส่วนพวกแหล่งน้ำการเกษตรส่วนมากก็จะตอนนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าน้ำจากแม่น้ำชมพูเนี่ย ปกติแล้วมันก็จะไหล ไหลมาแล้วก็ตอนนี้มันมีการกักน้ำ โดยเฉพาะในส่วนของต้นน้ำพอกักน้ำต้นน้ำกักน้ำเนี่ยปลายกลางน้ำแล้วก็ช่วงปลายน้ำเนี่ยมันจะไม่มีน้ำ ในการสูบไปใส่ไร่นา
ก็คือเรื่องน้ำเรื่องน้ำเนี่ยนะเรื่องน้ำ ใช้ แล้วก็น้ำ ดื่มเนี่ยไม่ไม่เพียงพอ แต่ก็เพิ่งได้บ่อปีนี้บ่ออบตนะเข้ามาสร้างให้แต่ก็ยังขาดเรื่องไฟไฟไฟไม่พร้อมตอนเนี้ย ไม่พอเพียงที่จะดึงน้ำจากบ่อขึ้นมาใช้ได้
อืม
ตอนเนี้ยนะ ใช้ไฟที่ <coughs> อาศัยไฟบ้านเขาอยู่ สักสิบห้านาทีอะไรตรงนั้นมันก็ดับเราก็ไป ทำงานใหม่
อืม
พอให้หลังมาอีกสักหน่อยมันก็ดับอีก
ก็มีนี่แหละทำทำนาข้าวนาปังนี่แหละอันนี้ก็ทำแค่สองครั้ง ครั้งที่สามทำไม่ได้หยุด เพราะว่าน้ำไม่พอ
ขึ้นอยู่ที่ทางอบตนะต้องไปประสานงานกับเขาตรงนี้เขาจะเอาน้ำมาให้ มันมันเป็นคิวนะ
เป็นคิว
เป็นเป็นคือเขาจะตั้งคิวเขาอยู่ว่า ถ้าถึงคิวเราก็จะมาอะไรอย่างนี้
ก็ หยุดก็หยุดหยุดทำไปงั้นแหละก็คิดแล้วมันไม่คุ้มก็เลย
อืม
หยุดทำดีกว่าเราไปสู้ให้มันขาดทุน
ค่ะ
คือในเรื่องของ การให้ความช่วยเหลือของชาวบ้านเนี่ยคือเราก็จะมี สถานีสูบน้ำอยู่สามที่ สถานีสูบน้ำเนี่ยเราก็จะทำงาน ตามปกติอยู่แล้วในช่วงของ หน้าฝนก็จะสูบน้ำ ในช่วงของฝนทิ้งช่วงอะไรเงี้ยฮะในส่วนของหน้าแล้งเนี่ย ก็จะมีสถานีสูบน้ำ แต่สิ่งที่เราช่วยก็คือในเรื่องของการสร้างฝายฝายชะลอ ฝายชะลอในแต่ละจุดแต่ละจุด ก็จะมีที่ทางป่าพวกง่ามคุณครู แล้วก็จะมีพวกกระสอบทราย พวกทราย ในช่วงของหน้าแล้งเนี่ยคือในในแต่ละกลุ่ม ที่เขาทำนาปังเขาก็จะทำโครงการไว้ แล้วก็จะสนับสนุนพวกกระสอบพวกทรายแล้วก็ชาวบ้านเขาก็เป็นแรง ก็ไปช่วยกันทำเป็นป่า แต่ละช่วงแต่ละช่วง พอที่จะแก้ปัญหาได้ ในส่วนหนึ่ง สำหรับใน นโยบาย นโยบายโดยเร่งด่วนการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็คงทำได้ในในส่วนของการสร้างฝายนะฝายชะลอในแต่ละจุดสร้างความเข้มแข็งของฝายแล้วก็ทำให้มันมีความถาวรแล้วก็มี ระดับการเก็บน้ำเนี่ยที่มันสูงขึ้น แต่ปัญหาใน ระยะยาว ปัญหาระยะยาวเนี่ย มันก็จะมีในเรื่องของการ สร้างเขื่อน ข้างบนเนี่ยนะ แต่มันก็ยังมีปัญหาในเรื่องของ หลายๆอย่าง เรื่องผลกระทบเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่อง ชาวบ้านเรื่องชุมชนเรื่องอะไรยังยังตกลงกันไม่ได้ มันก็เป็นปัญหาของเรา